สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันใน Game Slendytubbies ภาคที่สามนะฮะ จะมีเกมอะไรเหมาะกับบรรยากาศฝนตกเท่ากับเกมนี้นะครับ อันนี้เป็นของเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ชื่อว่า ซี โอ Work นะฮะ เป็นเจ้าที่ทำโหมดเนื้อเรื่องเอาไว้ที่ผมเคยเล่นไว้นานแล้วนะครับ โหมดเนื้อเรื่องเขาน่าติดตามมากนะฮะ วันนี้เขามีอัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามานะครับ ไม่ได้อัปเดตมานานมากเลย เนื้อเรื่องยังไม่มีนะครับ แต่ว่าเหมือนจะมี Slendytubbies ที่เป็นตัวใหม่เข้ามานะครับ น่าจะเป็น monster ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอามาทำเป็นเนื้อเรื่องหรือเปล่า หรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะ บรรยากาศนี้นะฮะจำได้เลยตรงนี้ สถานที่เริ่มแรกนะฮะวิ่งมาตรงนี้มาเจอกับรถไฟหรือเปล่า แล้วก็กลับไปที่บ้านนะฮะและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น อ่ะแต่ตอนนี้นะฮะเราจะมาดูตัวละครอื่นๆที่อัปเดตมากันนะครับ ชื่อตัวละครเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่าจำหน้าตาได้บ้างนะครับอ่ะมาดูแล้วกัน โอ้เพียบเลยครับ spawn เป็นศัตรูก็ได้เป็นพวกเราก็ได้นะฮะ อ๋อเราเป็นกล้องดีกว่าอย่างนั้น ดูเขาสู้กันน่าจะได้มั้ง เฮ้ยมาที่ถ้ำถ้ำนี้ที่เราวิ่งหนีเข้ามา <laughs> จำได้ วิ่งหนีเจ้ายักษ์เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่ก่อนเพราะว่ารู้สึกตัวใหม่จะเป็นตัวนี้ อ่า ตัวนี้ครับ เป็นเหมือนแมงป่องนะฮะตัวใหม่น่าจะมาจากตัวนี้นะฮะ นี่น่าจะมาจากตัวนี้นะครับหมวกเหมือนกันผมจำชื่อไม่ได้อะเขาไม่เขียนชื่อเอาไว้ด้วย แต่ตอนนี้คือแบบเริ่มดุแล้วนะฮะดูฟันดูปากอันนี้คือแบบ ยังโอเคอยู่ยังพอน่ารักอยู่ <laughs> โอเค มันสามารถให้สู้กันเองได้ใช่ไหมถ้าเกิดเรา spawn มาอีกฝ่ายหนึ่ง spawn มาเป็น อ้าวสู้เลยเหรอ อ้าวสู้กันได้ฮะต่อยกันครับแมงป่องก็ใช้หางจิ้มไป เฮ้ย อะไรเนี่ย มีท่าไม่ตายด้วยเหรอ มีปล่อยควันโอ้ มีหนามลาวาด้วยวาร์ปได้ด้วยฮะแล้วก็ปล่อยเป็นควันสีดำ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นเป็นสีเขียวๆเหมือนปล่อยพิษด้วยฮะ หลักๆคือต่อยนะครับ แล้วก็วาร์ป นี่ฮะเหมือนปล่อยพลังเมื่อกี้สีเขียวปล่อยพิษแน่เลย แล้วใครที่ปล่อยหนาม ตัวแมงป่องเหมือนจะปล่อยพิษนะฮะ เหมือนเป็นควันปีศาจนะครับนี่ ตัวที่เป็นคนฮะใช้ท่านี้ หนามลาวา เรียบร้อย ร่วงหมดแล้วเหลือตัวเดียว นี่มันไปไกลถึงขั้นนี้แล้วเหรอ <laughs> แต่ตอนที่ผมเล่นเนื้อเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละใช่ไหม มีแบบเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะฮะต้องหลบการโจมตีนู่นนี่นั่น ก็ประมาณนี้แหละ คือเนื้อเรื่องมันจะ dark dark หน่อยนะครับ มันจะเป็นพวกปีศาจซะเยอะ เอามาดูตัวอื่นบ้างอ๋อมันทำให้หยุดนิ่งๆได้ครับ โอเคต่อไปฮะตัวอื่นที่ยังไม่เคยดู ตัวนี้คือตัวไหนตัวนี้ล่ะตัวนี้ด้วยตัวนี้เหมือนกัน <laughs> ตัวนี้ก็ด้วยเอามาทีละแถวเลยแล้วกัน คือผมจำไม่ได้เลยไง อ่ะแถวแรก ล่องหนได้เหรอ What อันนี้คือตัวปกติฮะ ตัวที่เป็นแบบเหมือนเป็นสมุนธรรมดานะครับ วิ่งมาโจมตีเราไม่มีแขน ตัวมีดาบนี้ก็เคยเจอแล้ว ตัวหุ่นยนต์นี้จำไม่ได้ไม่แน่ใจฮะ อันนี้เป็นเหมือนหุ่นยนต์เหมือนกัน ตัวนี้ล่องหนได้ครับ เมื่อกี้อีกร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งเป็นตัวสี เป็นตัวสีดำๆฮะ เหมือน SCP เลยอะตัวนี้ คล้ายๆเลย อันนี้ไม่ใช่ Slendytubbies แล้ว เป็นหุ่นยนต์แล้วนะฮะ อันนี้ โอ้โห อันนี้หลอน อันนี้หลอน อันนี้ ตัวนี้คุ้นๆ เหมือนจะเป็นบอส เอาไงดีฮะ สู้ทีละตัวเหรอ เรามาดูความสามารถทีละตัวแล้วกันนะ ไม่งั้นดูไม่รู้เรื่อง ตัวที่เป็นหุ่นยนต์แล้วกันตัวนี้ นะฮะ ให้เขาสู้กันเองนะ สองตัวนะครับ สปอนมา สู้กันเลย อืม ปล่อยเป็น missile นะครับที่แขน ยิงจรวด missile อืม ล้ม พลังไม่เยอะใช่ไหม หรือว่าปืนแรง โอ้โห ยิงทีเดียวล้มฮะ น่าจะเปราะนะครับ หรือไม่ก็ปืนแรง ยิงแค่นัดเดียวเอง อืม ลงไปนอนแล้ว ตัวต่อไปนะฮะ ตัวที่เหมือน SCP นะครับ ตัวนี้ผมชอบ มาดูว่าโจมตียังไงฮะ เดินมาแล้ว โอ้ทุบ ไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ ตีเฉยๆ แค่หายตัวได้ใช่ไหม อันนี้คือโจมตีกันโดนอ๋อโดนครับ ล้มไปแล้ว ตีเฉยๆฮะ ไม่มีถ้าไม่ตาย ไม่มีเอฟเฟกต์ แต่ล่องหนได้ ต่อไปครับ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์แบบกระล่องกระแล้งเลยนะฮะ เป็นแค่ฟันเฟืองติดอยู่ที่ตัว น่าจะตีกันเฉยๆมั้ง อืม ตีเฉยๆฮะ ไม่น่าจะมีความสามารถพิเศษ ไม่มีท่าไม่ตาย มีตีสองมือนะฮะ ใช้ดาบสองมือ อ่ะ เรียบร้อย ไม่ได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Slendytubbies นะฮะ คือเป็นหุ่นยนต์นะครับ ไม่ได้เป็น Slendytubbies ก็เลยเอาล้มด้วย ไม่ได้โดนตีนี่ทำไมล้มอ่ะ ล้มเองเฉย เอาละฮะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ เจ้ายักษ์ทั้งสองตัวนะฮะ ผมไม่รู้ชื่อจริงๆ น่าจะมีชื่อให้เรียกหน่อย ไม่มีชื่อบอกนะครับ ตรงนี้ ถ้ามีชื่อจะดีมาก เอาทำไมไม่ตีกันอ่ะ อ๋อ โอเคมาแล้ว สปอนผิดฝั่งนะครับ ตี ตีไป ตีฮะ ใช้มือตีเฉยๆ ดูมีความน่ากลัวแล้วก็ดูยังมีความเป็น Slendytubbies อยู่นะฮะ ล้มไปหนึ่งแล้วนะครับ ตีอย่างเดียวนะฮะ ใช้มือตวัดอย่างเดียว ไม่มีพลังวิเศษ โอเค ตัวนี้ปากเหมือนจะเป็นใส่อันนี้เอาไว้เลย ที่ครอบเอาไว้นะฮะ ใช่ไหม ปากใส่ที่ครอบเอาไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ คุ้นๆมากตัวนี้เหมือนเคยเจอตอนเป็นบอสนะครับ อ่ะ มาลองดู ตีหวดครับง้างแล้วก็หวด ไม่มีท่าพิเศษนะครับอ้อ warp ได้ warp ได้ ล้มไปยังไม่ล้มโอ้โอ้โอ้โห ปล่อยไฟได้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูท่าไม้ตายอีกรอบหนึ่ง warp ได้ฮะ ปล่อยพลังหน่อยเร็ว warp อีกแล้ว นี่ฮะปล่อยพลังปล่อยไฟมาครับ โอ้โหล้มทั้งคู่เลยแสดงว่า damage แรง โดนทีเดียวครับ ตัวนี้นะฮะเหมือนเป็นกระทิงยืนได้มากกว่านะครับ ไม่ค่อยเหมือน Slendytubbies เท่าไหร่ มือเป็นลูกตุ้มเป็นตะบองนะครับอ่ะมาลองสู้กันดู ตีครับ warp ได้อีกแล้ว เหมือนจะเป็นความสามารถปกติเลยนะการ warp เนี่ย ได้หลายตัวเลยนะฮะ มีท่าไม้ตายไหม น่าจะมีนะตัวนี้ผมว่า คงไม่ได้ตีอย่างเดียว เหมือนถูกโปรแกรมเอาไว้ทุบแล้วนี่ไง โอ้โอ้โห คล้ายๆกันกับของแมงป่องเลยนะ ล้มไปแล้วครับเรียบร้อย ตีเหมือนกันใช่ไหมอ่ะต่อยกันฮะ warp ได้อีกแล้วครับ เอ้า เขา warp ไปแล้วทำไมยังตีอยู่อ๋อปล่อยน้ำแข็งครับโอ้ มีสองท่า โจมตีเป็นเป็นแนวตรงก็ได้นะครับอันนี้ปล่อยเป็นก้อนหินฮะคล้ายกันเลยการโจมตี นี่ฮะตัวนี้ปล่อยเป็นน้ำแข็ง เนี่ยตัวนี้เป็นก้อนหินนะฮะทุบก้อนหินขึ้นมานี่ปล่อยพลังน้ำแข็งครับยิงขึ้นไปอันนี้ขุดขึ้นมาเป็นแถว โจมตีเป็นแนวตรง กับปล่อยเป็นพลัง อีกตัวนึงไปไหนละ ค่อนข้างจะคล้ายกันนะฮะการโจมตีแต่ว่า เปลี่ยนเป็นชนิดแต่ละชนิดเป็นก้อนหินเป็นน้ำแข็งนะครับ หลักๆน่าจะเป็นการโจมตีประมาณนี้แล้วก็ปล่อยเป็นพลัง ยิงไปได้อะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยปล่อยเป็นก้อนหินเอ้ยเป็นน้ำแข็งนะครับ อ่ะเหลือตัวต่อตัวทุบก้อนหิน แล้วก็วาร์ป ล้มไปแล้ว เรียบร้อยครับ คือการวาร์ปนี่น่าจะเป็นขั้นพื้นฐานของทุกตัวเลยใช่ไหม ตัวนี้นะฮะตัวนี้คล้ายๆกับอันนี้เลยอ่ะ SCP อะไรละที่อยู่ที่บันไดนะครับ <laughs> ถ้าเกิดมีหน้ายิ้มแล้วก็มีดวงตาเนี่ยใช่เลยมีแค่รอยยิ้มอย่างเดียวนะฮะอันนี้ โอเคมาดูว่าโจมตียังไงนะฮะ น่าจะวาร์ปได้เป็นหลักแน่นอน ถีบครับเนี่ยวาร์ปได้ฮะ มีการปล่อยพลังไหม ถ้าปล่อยพลังได้ก็น่าจะเป็นการปล่อยพลังเป็นเส้นตรงนะครับนี่ไงยกขึ้นมา โอ้ไม่เป็นเส้นตรงครับอันนี้ กระจายเป็นวงกลม เราวิ่งว้าไปสักไกลเลย ยกพลังขึ้นมาฮะ โอ้ นี่ไงเส้นตรงก็มี เหมือนเป็นพลังปีศาจนะฮะ เนี่ยเป็นเส้นตรงครับ ปล่อยแบบนี้ก็ได้ด้วย ปล่อยจากหน้าท้องฮะ มีสามรูปแบบครับ โยนขึ้นไปบนท้องฟ้า ปล่อยจากหน้าท้องแล้วก็ขุดขึ้นมาจากดินนะฮะ แต่หลักๆที่ใช้บ่อยก็คือการถีบ <laughs> ยกขึ้นมา ล้มไปแล้วครับ มาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะมาใหม่นะฮะ ยังมีกลิ่นอายความเป็นเทเลทับบี้อยู่นะ เพราะว่าสีข้างในเนี่ยเหมือนจะเป็นคัสตาร์ดนะครับ สีชมพู แล้วก็ใส่หมวกของ Slendytubbies นะฮะ ใช้ดาบเป็นอาวุธ มีพลังวิเศษไหมอ่ะ มาดูกัน เดินมา หมุนตัวตีครับ หมุนตัวตี มีพลังวิเศษไหม น่าจะไม่มีมั้ง เพราะเป็นหุ่นยนต์ อืมมี ปล่อยเป็นคัสตาร์ดครับ คัสตาร์ดพิษ โอ้ มีสายฟ้าด้วย โอ้ มีเหมือนกัน ยังไง ยังไง หายตัวได้เหมือนกันนะครับ วาร์ปได้ เนี่ยฮะ นี่ฮะ มันจะเป็นเส้นตรงไปนะครับ รูปแบบการโจมตีคล้ายๆกันทุกตัวฮะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ แต่ก็ถือว่าเขาดีไซน์ออกมาใช้ได้นะ แต่ละตัว มีเอกลักษณ์ดีนะครับ เอาละครับ นี่คือ Slendytubbies สาม นะครับ เวอร์ชันที่สอง ที่อัปเดตมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีโหมดเนื้อเรื่องมาให้เล่นกันต่อหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ติดตามดูอัปเดตแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ